แล้วเวลาไปเรียนก็คือแบบอายเพื่อนด้วยแล้วสิวมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทำให้เราไม่มั่นใจหรือบางทีเวลาเราแต่งหน้ามันก็แบบไม่ได้เรียบเนียนไปกับผิวขนาดนั้นค่ะก็ชื่อกิฟนะคะตอนนี้อายุ 21 ปีค่ะเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่เคยติดสารมาก่อนค่ะแล้วก็มีช่วงที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยแล้วก็แพ้น้ำอย่างเงี้ยสิวมันก็จะขึ้นมาแบบเยอะมากทั้งหน้าเลยค่ะแล้วสิวมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทำให้เราไม่มั่นใจหรือบางทีเวลาเราแต่งหน้ามันก็แบบไม่ได้เรียบเนียนไปกับผิวขนาดนั้นคือเคยใช้แบรนด์ตามออนไลน์เหมือนเราแบบเป็นวัยรุ่นด้วยพอเห็นว่าอุ้ยคนนี้เขารีวิวอันนี้ก็น่าใช้อย่างเงี้ยค่ะพอเราลองไปซื้อมาใช้เสร็จแล้วปุ๊บหน้าก็แบบเป็นสิวเพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยมันมีสารประหลอดอยู่ด้วยทำให้หน้าหนูก็คือเหมือนแบบยิ่งแพ้ไปกันใหญ่จุดเริ่มต้นเลยก็คือเห็นรีวิวค่อนข้างเยอะค่ะใช้แล้วหน้าดีขึ้นผิวใสขึ้นสิวหายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ดูหนูรู้สึกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้นะสำหรับตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากหน้าขาวใสด้วยค่ะแล้วก็ลดรอยสิวได้ดีพอหน้าเราเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองขึ้นด้วยเพราะว่าเวลาที่หน้าใสอะพี่มันสวยใช่ป่ะเวลาคนเดินเนี่ยคนก็จะทักว่าแบบเอ้ยใช้อะไรหน้าใสจังเลยอะไรแบบนี้อยากจะแนะนำว่าอยากให้เลือกผลิตภัณฑ์แบรนด์ Yerpall เป็นหนึ่งในตัวเลือกสกินแคร์เพราะว่าปลอดภัยแน่นอนมีอย.สามารถตรวจสอบได้นะสุดท้ายนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครกำลังที่จะลังเลอยู่หรือว่าอย่างก็อยากให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีคุณภาพจริงๆสารสกัดต่างๆคือเรามีการคิดค้นขึ้นนำเข้าจากต่างประเทศก็มีนะคะดังนั้นก็คืออยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้ดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ